หนึ่งใจพันนารายตอนที่ยี่สิบเจ็ด ละพินกลับมานั่งโต๊ะเดียวกับหนึ่งใจแต่ตอนนี้ไม่มีโตเกียวแล้วโตเกียวอยู่กับเจสันและชะเอมต้องตามไปด้วย ทำให้เขามีโอกาสอยู่กับหนึ่งใจมากขึ้น หนึ่งใจ หันมายิ้มให้กับเขามันทำให้หัวใจเขาพองโต แค่รอยยิ้มนี้มันก็ทำให้เขามีความสุขแล้วเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน คุณไม่ดื่มหรอครับ เออดื่มครับ แต่คงดื่มได้ไม่มาก ทำไมหรอครับ หรือว่าคุณกลัวเมา ใช่ครับ คุณมีงานอีกใช่ไหมถึงไม่กล้าเมาผมรู้น่า แล้วทำไมคุณถึงมางานอย่างนี้ครับ ทำไมครับ ผม มางานแบบนี้ไม่ได้หรอ ก็ไม่เคยเห็นมีมาเฟีย ระดับคุณมาดื่มแล้วมางานปาร์ตี้แบบนี้ ผมดูแก่เกินไปอย่างนั้นเหรอไม่ไม่ไม่เลยครับ ผมแค่ล้อเล่นเองเจสันนั่นก็มาเฟียเหมือนกันมันยังมาได้เลย ก็คุณเจสันเขากำลังจีบคุณหนูโตเกียวอยู่นี่ครับ คุณหนึ่งใจดูไว้ใจคนง่ายจังนะครับ ก็คนที่เป็นมิตรนะครับ รวมถึงผมด้วยหรือเปล่าที่เป็นมิตร ครับ ก็คุณช่วยผมไว้ ผมไม่รู้ว่าคุณร้ายกับใครแต่คุณดีกับผมผมก็ถือว่าคุณเป็นมิตรเป็นเพื่อนของผมครับ ถ้าอย่างนั้น ผม ขอนั่งเป็นเพื่อนคุณจนกว่าคุณจะกลับได้ไหม ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ไม่เห็นมีอะไรที่จะไม่ได้เลย งั้นดีเลยครับ งั้นคุณก็ดื่มได้เต็มที่ถ้าเมาผมจะไปส่ง แล้ว รับรองว่าอยู่กับผมปลอดภัยอย่างแน่นอน ผมไม่อยากรบกวนคุณขนาดนั้นหรอกครับ คุณหนูก็คงพาผมไปส่งได้ ด้วยความที่หนึ่งใจคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร และเผลอดื่มไปเยอะเลย ละพินเองก็ได้แต่อมยิ้มเขามีโอกาสพูดคุยและอยู่กับหนึ่งใจมากขึ้นถือว่าเป็นโอกาสดี และกำลังเร่งทำคะแนนให้กับตัวเองอีกไม่ช้าหนึ่งใจคงใจอ่อนกับเขาบ้าง แต่ในใจลึกๆมันก็นึกถึงเสียงเล็กๆเวลาที่เขา จะยกแก้วขึ้นดื่มแต่ละที ก็ได้แค่จิบๆเหมือนเขาได้ยินเสียงของแก้วคอยเตือนอยู่ตลอดเวลา นี่เขาท่าจะบ้าไปแล้วจริงๆคุณละพินเป็นอะไรครับอย่าบอกนะว่าเมา ทำไมล่ะครับ ก็คุณเล่นสะบัดหัวไปมาเหมือนกับ อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ ผมกำลังคิดเลื่อยเปื่อย อยากโฟกัสอยู่กับคุณหนึ่งใจมากกว่า ไม่ต้องเรียกคุณหรอกครับเรียกหนึ่งใจเฉยๆก็ได้ นั่นสิ ตกลงคุณจะให้ผมไปส่งไหม ไม่ได้หรอกค่ะหนึ่งใจต้องกลับกับโตเกียว คุณหนู โตเกียวรีบเดินจากมา เพราะ เธอเกือบจะจูบกับเจสันแล้ว เธอปฏิเสธที่จะจูบกับเขา ต่อให้ชอบเขามากเท่าไหร่ก็ตาม เธอไม่อยากอยู่กับเขาใกล้ชิดจนเกินไป และอยู่กันตามลำพัง กลัวว่าตัวเองจะเผลอปล่อยตัวปล่อยใจไป จึง ชวนเจสันกลับมานั่งที่โต๊ะตามเดิม ตอนนี้เธอเห็นว่าหนึ่งใจเริ่มเมา และละพินก็อยู่ข้างๆ มองหนึ่งใจในตาหวานฉ่ำ เธอยอมรับว่าห่วงหนึ่งใจแทนพี่ชาย หนึ่งใจ ทำไมคุณหนู ผมเมาไม่ได้หรอครับ ได้ได้ จะดื่มก็ดื่มเหอะ ต่อให้เธอจะห่วงหนึ่งใจมากแค่ไหน หนึ่งใจเอง ก็เครียดมาหลายวัน เพราะพี่ชายก็อยากให้หนึ่งใจสนุกให้เต็มที่ หนึ่งใจดื่มจนเมาไม้ ทำให้งานนี้กลายเป็นโตเกียวและชะเอมที่ดูแลหนึ่งใจแทน หนึ่งใจเมา และคราวนี้ โตเกียว กับชะเอมกำลังประคอง ให้ผมไปส่ง หนึ่งใจเองดีกว่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะคุณโตเกียว ผมจะส่งถึงบ้าน ให้ปลอดภัยอย่างแน่นอน แต่ว่า เจสันช่วยแยก โตเกียวกับหนึ่งใจออกจากกัน โดยเปิดโอกาสให้ละพินพาหนึ่งใจขึ้นรถ ทำให้โตเกียวได้แต่มอง หวังว่าคงไว้ใจเขาได้ หมอนั่นน่ะ ชอบหนึ่งใจมาก ไม่ทำอะไรแน่นอน เจสัน ไปกับฉันนะ เจสันดึงมือของโตเกียว เพื่อไปส่งเช่นกัน ทำให้ซาเอม ต้องขับรถตามผู้เป็นเจ้านายไป เพราะโตเกียวขึ้นรถไปกับเจสัน เจสันเหลือบมอง ถ้าโตเกียวไม่มีทีท่าว่าชอบเขา เขาคงคิดว่าโตเกียวชอบหนึ่งใจไปแล้ว แม้แต่ตอนนี้เขาจับมือน้อง น้องยังเลี่ยงๆ ดึงมือออก แม้จะทำแบบสุภาพ ไม่ให้เขาเสียน้ำใจ แต่เขาก็รู้สึกได้ โตเกียว อะไรคะ เราเป็นแฟนกันนะ มันไม่เร็วไปหรอคะ หรือว่าโตเกียวไม่ชอบฉันกัน ชอบสิ ถ้าชอบ เราก็เป็นแฟนกัน นะ เออ ก็ได้ค่ะ เจสันอมยิ้ม แล้วฉวยโอกาสนั้นจับมือของโตเกียวอีก โตเกียวไม่ขัดขืน เพราะตอนนี้เขาเป็นแฟนกับเจสันแล้ว แล้วมันก็แค่จับมือ เธอจึงไม่คิดมากอะไรกับเรื่องนี้อีก แต่นั่นแหละ ต่อให้เขา ชอบเจสันมากเท่าไหร่ แต่ก็จะไม่ยอมมีอะไรกับเจสันง่ายๆแน่ แต่ไม่รู้ว่าเจสัน คิดจะมีอะไรกับเธอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเธอไม่ยอมเกิดเรื่องขึ้นมาจะทำยังไง เธออาจจะคิดมากไปแต่เป็นเรื่องที่เธอต้องคิดเอาไว้และเตรียมตัวให้พร้อม ถึงยังไงเธอก็เป็นลูกสาวของนายใหญ่ หรือฟังนะฐานะเธอไม่ใช่เล่นๆจะทำอะไรแต่ละทีก็ต้องนึกถึงฐานะของนายใหญ่ผู้เป็นพ่อบ้าง ส่วนหนึ่งใจก็กลับมาพร้อมกับละพิน ละพิมอุ้มหนึ่งใจเมาไม้ ในขณะที่พันนารายกำลังรออย่างหงุดหงิด เขารู้จักนายใหญ่ว่าหนึ่งใจไปกับโตเกียวแต่ขากลับมาหนึ่งใจเมาแถมยังถูกไอ้ละพินอุ้มมันโกรธจนไม่รู้จะโกรธยังไง เขาไปแย่งตัวหนึ่งใจอุ้มมาจากละพิน ละพินมันมองหน้าเขาเขาไม่สนใจทั้งนั้น ทำไมเป็นแกที่มากับหนึ่งใจ ทำไมแกเป็นแค่เจ้านายจะห่วงอะไรนักหนา แกใส่หัวไปได้แล้วหมดธุระของแก เออ ให้มันรู้ไปสักวันหนึ่งแกจะไม่มีสิทธิ์หวงหนึ่งใจแน่ ไอ้ละพิน แกยังมาปากดีกับฉันนะ ไปซะก่อนที่แกจะเจ็บตัว ฉันไปแน่แต่ไม่ใช่กลัวแกหรอกนะ แต่ฉันไปเพราะฉันไม่อยากมีเรื่อง ฉันไว้หน้าหนึ่งใจไม่เหมือนคนอย่างแก ฝากดูแลหนึ่งใจด้วยล่ะ แกไม่ต้องมาฝาก ฉันมีหน้าที่ต้องดูแลหนึ่งใจอยู่แล้วไปให้พ้น พันนารายอุ้มหนึ่งใจเข้ามาในห้องและตอนนั้นไม่มีใครกล้าตามมาเลยหนึ่งใจเมาไม้ แล้ว แล้วก็ถอดเสื้อของตนเอง คิดจะอ่อยอย่างนั้นเหรอ อ่อยอะไรใครอ่อยมันร้อน เป็นใครอ่ะมายืนอย่างเงี้ยช่วยถอดหน่อยสิ อ่อยชัดๆถ้าฉันไม่รับปากนายใหญ่ไว้แล้วก็ นายไม่รอดแน่หนึ่งใจ ไม่รอดแหละ กลัวอะไรนายใหญ่นายใหญ่ใจดีจะตาย นายป๊อตนี่ว่าว่าฉันเหรอหนึ่งใจ พันอะไรขึ้นไปบนเตียงดึงหนึ่งใจเข้ามากอดและจูบคราวนี้เขาจะไม่ปล่อย แต่นั่นแหละด้วยความที่เขารับปากนายใหญ่เอาไว้เขาจึง ต้องปล่อยหนึ่งใจอย่างเสียดาย ลงจากเตียงแล้วกอดอกมองหนึ่งใจที่กำลังถอดกางเกงที่เหลือ จากนั้นน้องก็ล้มตัวลงนอน ทำให้เขายืนมองอยู่นาน เห็น สำรวจร่างกายของหนึ่งใจจนพอใจถึงได้ดึงผ้ามาห่มให้ก่อนเดินออกมาจากห้อง สารภพละล้านเก้ารู้ได้ทันทีว่าเจ้านายหงุดหงิด รีบหาเครื่องดื่มมาให้ วันนี้มันเป็นวันอะไร พวกเขาจะซวยเอาแน่ๆแล้วนายใหญ่ก็ยังไม่กลับมาหนึ่งใจก็เมาถึงขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเจ้านายพาขึ้นไปข้างบนแล้วทำอะไรบ้าง แล้วขึ้นไปพร้อมกันอยู่นานสองนานไม่รู้ว่าหนึ่งใจจะถูกอะไรบ้างป่านนี้จะเป็นยังไง ฉันจะค้างที่นี่ พวกนายไปเตรียมเสื้อผ้ามาให้กับฉัน เออ เสื้อผ้าน่าจะมีอยู่แล้วมั้งครับนาย ฉันต้องการชุดนอน อ้อ และอีกอย่าง นายใหญ่คงไม่กลับมาคืนนี้ พวกนายก็กลับไปพักกันเถอะ ฉันจะดูแลที่นี่เอง ฮะ นายใหญ่ไม่อยู่หรอครับ นายใหญ่บินไปต่างประเทศด่วน ให้ฉันมานอนค้างที่นี่แทน เออ ครับนาย พันนารายหงุดหงิดมาก ตอนนี้หนึ่งใจยังไม่ส่างเมาเลย มันไม่ใช่ง่ายๆ เขาดื่มจนเกือบเมา แล้วไปล้มตัวลงนอน หนึ่งใจไม่รู้หรอกว่า โดนพันนารายลวนลามอยู่นานแค่ไหน จนกระทั่งเช้า อ้อยอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงมานอนข้าง ทำไม ข้างคุณได้อ่ะ นอนข้างฉันจะเป็นยังไง ฉันมีสิทธิ์จะมานอนในห้องนี้ เตียงนี้ แต่ว่า คุณมาผมไม่เห็นรู้เรื่อง แล้วผมกลับมาได้ไง เมาซะอย่างนั้น ไม่โดนคนอื่นลากไปก็ดีเท่าไหร่แล้ว เฮ้อ ไม่รู้จักกาลเทศะ แล้วคุณมานอนดีได้ยังไง แล้วทำไมคุณไม่ใส่เสื้อ ว้าย ผมเองก็ไม่ได้ใส่ ร้องเป็นผู้หญิงเลยนะ คิดว่าตัวเองน่าพิศวาสนักเหรอ อ้าว แล้ว แล้วนั่น คุณแน่ใจนะว่าไม่ได้ทำอะไรผม ฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้น พอพันนารายลุกขึ้นเท่านั้นแหละ เสื้อผ้าสักชิ้นก็ไม่มี คิดว่าเขาไม่ได้สวมเสื้อ แต่เขาไม่ได้สวมอะไรเลย เรายังสวมอยู่บ้าง ตายตาย อย่างนี้มันจะไปรอดอะไร พอพันนารายเดินเข้าห้องน้ำ หนึ่งใจก็ลุกพรวดพราด สำรวจตัวเอง ค่อยยังชั่วที่เขาไม่ได้เจ็บช่วงล่าง เขาพอรู้อยู่บ้างแหละ ไม่ได้โง่นี่ ผ่านศึกมาตั้งหลายครั้ง ถึงแม้จะผ่านมากับผู้หญิงก็ตาม แต่กับผู้ชายมันก็คงไม่ต่างกัน แต่ไอ้จำจำตามตัวนี่มันอะไร โอ๊ย แล้วปากทำไมมันเจ็บๆ นี่เขา เขาจูบเราเหรอ หมอนี่มันลักหลับ เฮ้ย ไอ้พันนารายบ้า คอยดูเถอะ ฉันจะเอาคืนนายให้ได้ พันนารายเปิดประตูผัวออกมา ทำให้หนึ่งใจที่กำลังยืนด่าอยู่เมื่อกี้ถึงกับตกใจ เออ หยิบผ้าเช็ดตัวให้หน่อย ครับ หนึ่งใจเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัว ยื่นให้กับเขา แต่กลับถูกลากเข้ามาในห้องน้ำ พันนารายยืนเปลือยเปล่า ทำให้หนึ่งใจถึงกับหลับตาปี ลืมตา ไม่ไม่ไม่ คุณน่ะโป๊อยู่ แล้วไม่ใส่อะไรเลย คุณคิดว่าดีนักหรอ ใหญ่แค่ไหนอ่ะ ถึงได้ ถึงได้มาโชว์คนอื่นอล่างฉ่างเนี่ย ก็มีเยอะกว่าคนแถวนี้ ใหญ่กว่าไหมล่ะ ไม่งั้นเราก็มาเทียบกัน คุณจะบ้าเหรอ ใครจะไปเทียบกับคุณ สู้ไม่ได้ละสิ ถึงไม่กล้า ใครบอกสู้ไม่ได้ ของผมเนี่ยบิ๊กเบิ้ม แล้วผมไม่จำเป็นต้องอวดใคร ของดีอ่ะต้องเก็บไว้ ใช่ของดีก็ต้องเก็บไว้เพราะไม่ได้ใช้ไง แต่ของฉันเนี่ยได้ใช้แน่ คุณอย่านะ หนึ่งใจถูกจูบในห้องน้ำอีกแล้วกว่าจะรอดออกมาจากห้องน้ำได้พอเขาปล่อยหรอกนะถ้าไม่ปล่อยก็คือไม่รอด เนื้อตัวเปียกมาลอกมาแหลก ต้องคว้าผ้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัว พันนารายออกมาจากห้องน้ำเห็นหนึ่งใจ ยืนอยู่ อ้าว นึกว่าหนีไปแล้วจะหนีอะไรเรา ก็รออาบน้ำอยู่ไปไหนก็ไปเลยนะ ไล่เหรอ ไปก็ได้ ดี ที่ไปเนี่ยเพราะฉันมีงานนะ และอย่าให้รู้ ว่าไปเมาที่ไหนและให้ผู้ชายอุ้มมาส่ง ฮะ คิดถึงคู่มั่นตัวเองให้มากๆไว้หน้าฉันบ้าง คราวนี้ ฉันจะปล่อยไปก่อนถ้าคราวหน้ามีอีก เจอหนักแน่ ฉันจะจัดให้หนักเลยเอาแบบพี่ลุกไม่ขึ้น จะ อะไรของคุณคุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันก็จะขืนใจจับปั้มทำเมียซะให้เข็ด คอยดูสิล่ะว่าเป็นเมียฉันแล้วอ่ะ ถ้ายังกล้าไปอ่อยใครอีกแล้วก็ก็จะจับมาขังไว้ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย ใจร้ายที่สุด พูดกับฉันอย่างนี้ อย่าพูดอะไรมันบ่อยนักเพราะฉันเบื่อเข้าใจไหม ฮึ ส่วนละพินเองก็ไม่รู้ว่าทำไมลูกน้องของเขา จึงไปซื้อ ซื้อหนังสือให้กับแก้วได้ ทำไมแก้วถึงยอม แสดงว่าไม่ได้โกรธเขาอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับเจ้านายคือผมบอกคุณแก้วว่าถ้าคุณแก้วไม่ยอมบอกเลยให้ผมไปซื้อหนังสือให้ ผมจะถูกเจ้านายยิงทิ้งนะครับคุณแก้วก็เลยยอม อย่างนั้นเหรอ ถึงแก้วจะมองเขาเป็นตัวร้ายแต่ก็ยอม ที่จะให้เขาซื้อหนังสือให้ เขาไม่ว่าอะไรเพราะในสายตาของคนอื่นเขาก็เป็นตัวร้ายอยู่แล้วถ้าแก้วอีกคนหนึ่งก็คงไม่เป็นไร แล้วแก้วพูดอะไรอีกมั่งเออคือคุณแก้วบอกว่า ขอบคุณนะครับ เห็นฉันร้ายขนาดนี้ยังขอบคุณอีกเหรอ ครับ แล้วฝากนี่มาให้ด้วยครับ อะไร มะพร้าวครับ มะพร้าว จะดื่มเลยไหมครับเดี๋ยวผมจะได้ไปจัดการให้ เออคงไม่ใช่ไหมครับ ดื่มสิ และที่แก้วให้มา มันของฉันคนเดียวใช่ไหม เออเออให้มาเยอะเลยครับนี่เจ้านายจะดื่มคนเดียวเลยเหรอครับ ใช่ มะพร้าวพวกนั้นเป็นของฉัน ห้ามใครยุ่งเด็ดขาด ครับเจ้านาย ปาบเดินอมยิ้มบัวสีได้แต่มองอะไรของแกวะ ก็เจ้านายสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยเห็นชอบมะพร้าวน้ำหอมนี่หว่า ทำไมอยู่ๆถึงได้หวงขึ้นมา ทำไมจะไม่หวงเล่า ก็คุณแก้วใจเป็นคนให้มานี่หว่า นั่นสินะ หรือว่าเจ้านายจะชอบคุณแก้วใจวะ ไม่มั้ง เจ้านายก็แค่เอ็นดูนั่นแหละ ถ้าชอบจริงๆ ก็น่าจะเป็นคุณหนึ่งใจมากกว่า แกว่าอย่างนั้นเหรอ ใช่ คุณหนูแก้วอะน่ารัก เรายังเอ็นดูเลย เจ้านายจะไม่เอ็นดูได้ไงวะ แต่เจ้านายไม่เคยเอ็นดูใครง่ายๆนะ แล้วคุณหนึ่งใจกับคุณแก้ว ก็ดูคล้ายๆกัน มันก็เป็นไปได้นะเว้ย ถ้าเจ้านายจะจะอะไรวะ จะชอบคุณแก้ว มันจะเป็นไปได้เหรอ เจ้านายชอบคนหนึ่งใจจะตายไป ยากว่ะ ก็คอยดูกันไป ฉันน่ะเชียร์คุณแก้วโว้ย ไอ้ปราบ เออ แล้วเรามาดูกันว่าเจ้านายจะเลือกใคร เรื่องนี้เจ้านายอ่ะได้อยู่ มันลุ้นได้ แต่ใครจะเลือกเจ้านายนี่สิ มันยาก แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง คุณหนึ่งใจไม่มีทีท่าชอบคุณละพินเลย เจ้านายของเราอ่ะ แล้วคุณแก้วก็ยังเด็กอยู่ มันยากว่ะ ที่คุณแก้วจะชอบคุณละพิน ถ้าชอบกัน เจ้านายคงต้องกินเด็กว่ะ กินเด็กแล้วไง กินเด็ก เป็นอมตะนะโว้ย เออ เป็นอมตะ หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆได้เป็นเครียดแน่ เพราะคุณแก้วยังเด็กมากๆ แถมมีนิสัยที่แตกต่างจากเจ้านายของเรา เยอะเลยนะเว้ย เฮ้ย ความรักอะจูนเข้าหากันได้เว้ยเรื่องนิสัยอะถ้าชอบใครสักคนจะรับได้ทุกอย่างที่เขาเป็นเว้ย ดูเหมือนแกจะรู้จักความรักดีเหลือเกินนะ ไอ้ปราบ แน่นอน เพราะฉันเชียร์คุณแก้วอยู่เว้ย อย่างน้อยๆคุณแก้วก็ปกป้องพวกเราได้ ถ้าเกิดมาเป็นเจ้านายของเรา เห็นไหมล่ะ เจ้านายยอมทุกอย่างเลยนะเว้ย ทั้งทั้งที่ไม่เคยยอมใคร เออ มาเฟียทุกคนน่ะยอมเมียตลอด นั่นแหละ ใช่เลย แกก็ฝันเฟื่อง เจ้านาย แค่ แค่อยากเอาใจแก้วที่เป็นน้องชายของคุณหนึ่งใจโว้ย เออ แล้วมาดูกัน รับรองว่าฉันเชียร์คุณแก้วสุดใจเลย ไอ้บัวสี